จะไปช่วงบ่ายนะคะ ตอนเช้าเดี๋ยวแม่สาไปไถ่ทองคืนมาก่อน <laughs> มีคนบอกมีคนถามหาว่าอีดำเป็นไงทองมึงอยู่ไหนล่ะดำทองมึงอยู่ไหน ไปไถ่ทองก่อนนะ พี่พยาวสวัสดีค่ะ อ๋อชุดใช่ไหมคะชุดสีเขียวน้อง น้องเก็บไว้ให้อยู่หรือน้องส่งไปแล้วนะ มีอยู่สองอย่างก็คือเก็บไว้ให้อยู่แล้วก็ส่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อนไปเช็คก่อน สมองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนั้นนะตอนนี้อ่ะตอนนั้นโอเคอยู่ <laughs> พี่พยาวขอบคุณมากๆนะคะ บักคำไหลบอกว่ากูบริโตนมึงเด้อกูบ่สงสารมึงเด้อป้า <laughs> เก็บความสงสารไว้ให้ตัวเองก่อน <laughs> เก็บความสงสารไว้ให้ตัวเองก่อน ทำไมจะเป็นคนใจดีขนาดนั้น ทั้งวันกับเมียจะไปตอนบ่ายตอนเช้าเดี๋ยวแม่สาไปที่ห้างก่อน ดูก่อนว่าพวกเราจะเอาประตูแบบจ้างช่างอลูมิเนียมมาทำเต็มเลยหรือว่าจะเหลือช่องไว้ทำ ต้องใช้อิฐปูนด้วยหรือเปล่า คนเดียวประกันตัว50,000นะถ้า4 คนแล้วเสียจังไดเนาะ เช็คกล้องก่อน แทงเลือดบ่เลือด ต้องใส่แว่นก่อนใส่แว่นขับไม่ถนัด พี่โอเล่สวัสดีค่ะ พี่เมื่อเช้าพี่สาวผู้สาวพี่มาอยู่เด้ ผู้สาวมาแต่พี่ไม่มาเมื่อเช้าน่ะ พี่แก้วมนูนสวัสดีค่ะ สวนยางแห่งความหลังนะเดี๋ยวจะจอดดูนะเพราะว่ามันเป็นที่ของป่าไม้เราดูได้ค่ะ โอ้มีความอุดมสมบูรณ์นะ มีความอุดมสมบูรณ์แม่ยานแม่ไปร้องเรียนยังไงนะแม่ยานดู ไม่ได้ทำให้ป่าเสื่อมโทรมเลยแม่ดูนี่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  เสื่อมโทรมตรงไหนแม่ดู เนี่ย ตรงนี้เป็นที่ป่าไม้เป็นที่สาธารณะเราถ่ายได้นะมันไม่มีเจ้าของ ดูสิแม่ดู ทำให้เสื่อมโทรมตรงไหนเนี่ยมันไม่เสื่อมโทรมเลย เขียวปื้อปื้อนี่แม่ นะพี่โอเล่นะ ไหนไหน ต้นยางอยู่ไหน ต้นยางอยู่ไหนมีไหมเนี่ย มีบ่มีบ่มีต้นยางบ่พี่น้องแม่เบิ่ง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  ผู้ใดสร้างไปลองเรียนแท้แม่ เสื่อมโทรมบนใดนี่ บ่มีผู้ใดจ้างมาตัดหญ้าอีกบ่ จ้างมาตัดหญ้าอีกบ่จ้า หกแล้วได้นี่ ผู้ใดเป็นเจ้าของเนี่ยค่ะหกแล้วหกแล้วเด้อ จ้างอีกบ่ค่ะจ้างตัดหญ้าบ่ นี่แม่ หกแล้วเด้อประกาศหกแล้วเด้อค่ะตัดหญ้าอีกบ่เนาะตัดหญ้าอีกบ่ หยอกหยอก หกแล้วเด้อมาตัดหญ้าเด้อนี่ น้ำก็ทั้งท่วมทั้งหยัง <laughs> บอกป้าไม่คุณดอกค่ะที่เพิ่น <laughs> เขาเป็นราษฎรเขาต้องดูแลซอยเพิ่นเนาะ ที่มาสา <laughs> ครับ <laughs>